ต่อไปนี้ขอให้เพื่อนๆนักเรียนชายนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตรและนักเรียนหญิงนั่งในท่าเทพธิดา และขอให้เพื่อนๆทั้งหลายตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วว่าตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าแต่พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ
ข้าแต่พระอาจารย์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายและใจ
ขอมอบกายและใจ
เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์
เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์
และครูอาจารย์
และครูอาจารย์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
เชื่อฟังคำสอน
เชื่อฟังคำสอน
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยสัจจะวาจานี้
ด้วยสัจจะวาจานี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ